สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจเสเหมือนเดิมนะ ห่างหายกันไปนานนะครับกับคอนเทนต์เกมการ์ด TCG นะครับ ทางนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยละกัน เพราะว่าใน patch สี่จุดศูนย์ ถึง สี่จุดสอง ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่า Genshin Impact ของเราเนี่ยคอนเทนต์เยอะมากจริงๆนะครับ มีเมืองใหม่ตัวละครใหม่เต็มไปหมดเลย พอจอเลยต้องเอาเวลาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไปลงกับคอนเทนต์เหล่านั้นเนาะเลยไม่ได้มีเวลาว่างมาดูในส่วนของเกมการ์ดนะครับอ่ะแต่ว่าณตอนนี้คอนเทนต์เหล่านั้นเนี่ยก็เริ่มเบาบางแล้วเนาะก็เลยสามารถกลับมาทำเกมการ์ด TCG ได้สักที ในวันนี้พอจอก็เอา deck deck หนึ่งมาฝากทุกคนเหมือนเดิมนะครับซึ่งเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาใน patch สี่จุดสอง นี้เลย ก็คือในส่วนของตัวละครอย่าง Nilou นั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่า deck Nilou เนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างเก่งมากๆเนาะแล้วก็มีหลาย variation มากๆ แต่ในวันนี้พอจอเอา variation ที่พอจอชอบที่สุดมาฝากทุกคนกัน เพราะว่ามีความเล่นง่ายแล้วก็มี flexibility ค่อนข้างสูงเนาะมันทำให้เราสามารถรับมือกับ deck หลายๆ deck ได้ค่อนข้างดีอ่ะส่วนว่าหน้าตา deck จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันละกันนะครับพอกันเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับรู้ไหมว่าคนฉลาดเนี่ยเขาเติมเกมกันยังไง นี่เลย Cleverpay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกแล้วก็ยังปลอดภัย มีเกมให้เลือกเติมมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail หรือแม้แต่ อาร์ โอ วี ก็มีให้พร้อม แล้วบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะเติมกับร้านนี้ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ขอแค่แจ้ง UID ก็สามารถเติมได้แล้ว แถมราคาเนี่ยก็ถูกกว่าร้านค้าในเกมอีกด้วย ปลอดภัยกว่าและยังถูกกว่าขนาดนี้เนี่ยคนฉลาดอย่างพวกเราต้องเลือกเติมอยู่แล้วจริงไหมครับ ใครสนใจเนี่ยลิ้งค์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย เพราะฉะนั้นพอจอก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้อง Cleverpay ทีเดียวเลยนะอ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นจริงกันนะครับมาอธิบาย deck นี้กันก่อนละกันนะครับว่า deck นี้มันเล่นกันยังไงเนาะเริ่มจากตัวของวิธีการจัดทีมก่อนละกัน วิธีการจัดทีมของ deck Nilou เนี่ยก็จะเป็นไปตามเหมือนทีมปกติของ Nilou ทั่วๆไปเลยนะครับก็คือเราสามารถใส่ได้แค่ตัวละครธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไม้เท่านั้น ถ้าเราใส่ตัวละครธาตุอื่นเข้ามาเนี่ยประโยชน์ของ Nilou มันจะลดลงนะครับอ่ะซึ่งในที่นี้เนี่ยผมก็เลือกมาเป็นตัวของ Nilou มอไปแล้วก็โมนา โดยหลักการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโดยเราเริ่มจากตัวของ Nilou ก่อนเนาะทำการกด skill ธาตุขึ้นมา skill ธาตุของ Nilou เนี่ยจะมีความสามารถก็คือมันจะทำการทำให้ตัวของ Dendro Core ที่เกิดขึ้นเมื่อเราทำการแปะธาตุไม้กับธาตุน้ำเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นตัวของ Bountiful Call แทน โดย Bountiful Call เนี่ยจะมีความสามารถเหมือนกับ summon ปกติทั่วไปเลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันจบ phase ปุ๊บมันก็จะทำ damage นะครับซึ่ง damage อันเนี้ยเป็น damage ธาตุไม้ทำความเสียหายทั้งหมด สอง หน่วยด้วยกัน แต่ว่า Bountiful Call เนี่ยมีความพิเศษกว่า summon ปกติทั่วไปนิดหน่อยนะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการ stack ตัวของมะเฟืองนะครับได้มากกว่า หนึ่ง ลูกขึ้นไปก็คือได้ สอง ลูก สาม ลูกอะไรแบบนี้นอกเหนือจากตอนจบ phase ปกติแล้วเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแจ้งจบ turn ปุ๊บมันจะทำ damage เพิ่มเติมอีกหนึ่งลูกด้วย ก็คือจะกลายเป็น summon ที่สามารถทำ damage ได้ สอง จังหวะเนาะจังหวะแรกก็คือตอนที่เราประกาศจบ turn เองนะครับแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็คือจังหวะที่คู่ต่อสู้ของเราเนี่ยประกาศจบ turn และความดีงามของ summon อันนี้ก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คือมันเป็นลักษณะของการทำ damage เป็นความเสียหายธาตุไม้ด้วยหรือคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิด damage ขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมครับเราก็จะได้ออร่าธาตุไม้เป็นของแถมขึ้นมาด้วย ซึ่งออร่าธาตุไม้ตรงเนี้ยเราก็สามารถทำการแปะน้ำเพิ่มเติมเพื่อสร้างผลมะเฟืองอันใหม่ขึ้นมาได้เหมือนเดิม ก็บอกเลยว่าถ้าเรา combo ดีๆนะครับมะเฟืองไม่มีวันหมดแน่นอนเนาะเพราะงั้นถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับอ่ะแล้วหลังจากที่เราทำการไล่ skill ธาตุของ Nilou เสร็จเนี่ยที่เหลือเนี่ยวิธีการเล่นจะค่อนข้าง vary ไปตามสถานการณ์นะครับพูดง่ายๆก็คือเราจะต้องพยายามทำการแปะไม้แล้วก็แปะน้ำให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพื่อที่เราจะได้สร้างผลมะเฟืองให้ได้เยอะๆ ซึ่งหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะตกไปอยู่ที่ตัวของหมอไปและก็โมนานั่นเองนะครับ หมอไปมี skill ธาตุที่สามารถปล่อยงูออกไปได้เนาะ ซึ่งงูเนี่ยนะครับจะสามารถทำ damage ในตอนต้นได้หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ตอนช่วงจบ turn อีกหนึ่งทีหนึ่งก็เราก็จะได้แปะไม้สองจังหวะนั่นเอง อ่ะแล้วก็ส่วนของโมนาเนี่ยก็ทำเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเขาจะมีในส่วนของ skill ธาตุที่สามารถทำ damage ธาตุน้ำได้หนึ่งฮิตตอนที่เราทำการร่าย แล้วก็อีกหนึ่งทีตอนที่จบ turn นะครับเป็นลักษณะของ summon พอทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าตัวของหมอไปแล้วก็โมนาเนี่ยมีความง่ายในการแปะไม้แล้วก็แปะน้ำมากๆเลยเขาขอแค่ว่ากด skill E ของ สองตัวละครนี้ก็เราก็จะได้ผลมาเฟืองการันตีแน่นอน หนึ่ง ลูกใช่ไหมครับตอนที่เราจบ turn แล้วก็ถ้าเราจังหวะดีๆจริงๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีการแปะไม้แปะน้ำเพิ่มเติมใน turn นั้นๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วก็เลยเป็นทีมที่ค่อนข้างดีอ่ะแล้วนอกจากนี้นะครับตัวของโมนามันยังมีในส่วนของ Illusory Torrent ด้วยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสลับเริ่มจากโมนาแล้วเราสลับตัวไปหาตัวละครอื่นเนี่ยมันจะถือว่าเป็นการดำเนินการด่วนนะครับแล้วก็ไม่เปลี่ยน turn เนาะมันทำให้เราเนี่ยสามารถทำปฏิกิริยาธาตุได้ง่ายขึ้นเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะสลับตัวไม่ทันใช่ไหมครับเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าเป็นตัวละครอื่นปุ๊บเราสลับตัวไปปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถสลับตัวหนีได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นโมนาเนี่ยมันทำไม่ได้เนาะเพราะงั้นก็เลยถือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็นอกจากนี้ตัวของหมอไปเองก็ยังมี heal เยอะแยะมากมายเลยจากตัวของเออ skill ธาตุด้วยแล้วก็ตัวของ skill ultimate ก็มีการสร้างโล่แล้วก็มี heal ให้เรากับเราด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วมันถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะครับก็เลยเป็นที่มาของการใช้ตัวของหมอไปแล้วก็โมนาในเอ่อใน deck นี้นะครับอ่ะส่วนวิธีการเล่นมันจะเป็นประมาณไหนเนี่ยเดี๋ยวรอไปดูอีกทีในส่วนของ gameplay จริงๆแล้วกันเนาะอ่ะส่วนการจัด deck นะครับหลักๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือในส่วนของการ์ดพรสวรรค์ของตัว Nilou เลยนะครับการ์ดพรสวรรค์ข้อนี้จะมีส่วนช่วยในการทำให้มะเฟืองที่เกิดจากพรสวรรค์ของ Nilou เนี่ยนะครับสามารถสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วย ทุกคนอาจจะมองว่าหนึ่งหน่วยเนี่ยไม่ได้แรงนะครับแต่ต้องเข้าใจว่า damage หลักของทีม Nilou เนี่ยมาจากตัวของมะเฟือง ซึ่งต่อหนึ่งรอบของการเล่นของเราเนี่ยนะครับเราจะสามารถสร้างมะเฟืองได้ราวๆประมาณ ห้าถึงหก ลูกเต็มๆนั่นหมายความว่าถ้าเรามีการ์ดพรสวรรค์นี้ activate อยู่เนี่ยนะครับเราจะได้ damage ฟรีๆเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ ห้าถึงหก หน่วยเต็มๆซึ่งนั่นคือครึ่งหลอดของตัวละครตัวหนึ่งเลยเพราะการ์ดพรสวรรค์ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับก็เลยเป็นที่มาของการใส่การ์ดนี้เข้ามาถึงสองใบเนาะแล้วก็อีกการ์ดใบหนึ่งที่เราใส่ขึ้นมาเหมือนกันเนี่ยก็คือจะเป็นการ์ดอันนี้นะครับก็คือตัวของ Storm Teller การ์ดใบนี้จะช่วยทำให้เราสามารถสุ่มจั่วการ์ดพรสวรรค์จากใน deck ขึ้นมาได้หนึ่งใบนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราใส่ใบเดียวอยู่แล้วก็คือการ์ดพรสวรรค์ของ Nilou นั่นเองก็เป็นการการันตีทำให้เราเนี่ยได้การ์ดพรสวรรค์ข้อนี้มาไวมากขึ้น ส่วนการ์ดที่เหลือเนี่ยจะเป็นลักษณะของการ support การทำ damage แล้วก็การแปะไม้ของทีมของเรานะครับทำให้เราสามารถแปะไม้แล้วก็แปะน้ำได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งถ้าเราลองดูดีๆแล้วเนี่ยในส่วนของ deck Nilou เนี่ยนะครับการแปะไม้แล้วก็แปะน้ำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากการใช้งาน skill ธาตุใช่ไหมครับดังนั้นในส่วนของการ์ดต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการ support เรื่องของการกด skill ธาตุเกือบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Sumeru City เนาะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราทำการใช้ skill ใช่ไหมครับถ้าสมมติว่า Elemental Dice ของเราเนี่ยมีไม่เกินจำนวนการ์ดที่อยู่บนมือนะครับเราก็จะสามารถใช้ Elemental Dice ลดลง หนึ่ง ลูกได้ ก็ช่วยทำให้เราสามารถกด skill ธาตุได้บ่อยครั้งมากขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของการ์ดที่เป็น เอ่อ Lucky Dog นะครับ อันนี้จะช่วยในเรื่องของการทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดใช้งาน skill ธาตุปุ๊บ เราก็จะมีการรักษาตัวเอง ซึ่งเรากด skill ธาตุตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็จะทำให้เราเนี่ยมีเลือดที่มากขึ้นในการสู้กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่าหรือว่าการลูกเต๋าธาตุน้ำก็เช่นเดียวกันนะครับทำให้เรามีจำนวนลูกเต๋ามากขึ้น เราก็กด skill ธาตุได้บ่อยครั้งมากขึ้น ก็แปะไม้แปะน้ำได้มากขึ้น มาเฟืองก็เยอะขึ้นเหมือนกันอะไรแบบนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าการ์ดส่วนใหญ่ใน deck นี้มันจะเป็นลักษณะของการ support ทำให้เรากด skill ธาตุได้บ่อยๆ เพื่อที่เราจะได้สร้างมาเฟืองได้เยอะ ที่เหลือเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมาเฟืองได้เลยนะครับ ส่วนเราก็มีหน้าที่ในการ sustain ทำให้เราไม่ตายก่อนที่มาเฟืองจะทำ damage นะครับ ก็จะเป็นที่มาของการใส่พวกการ์ด heal ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสันพ้องน้ำใช่ไหมครับ หรือว่าการ์ด heal ที่เป็น f e m i n e t Cathedral หรือว่าจะเป็นเอ่อ Lotus Power Cliff หรือว่าจะเป็นตัวของพิซซ่าอะไรแบบนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะปล่อยให้มาเฟืองทำ damage ทำ damage ไปเรื่อยๆ ด้วย mechanic ของทีมของตัวเขาเองนะครับ แล้วเราเนี่ยก็ sustain สู้กับอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับวิธีการเล่น deck นี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนใครอยากได้ deck ที่จัดตามผมให้แบบว่าเรียบร้อยเลยเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งโค้ดในส่วนนี้เอาไว้ให้ที่ตัวของคอมเมนต์ปักหมุดละกัน แล้วเพื่อนๆก็เอาไปก๊อปได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของวิธีการเล่นจริงกันบ้างเลยนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วมันเล่นกันประมาณไหนเนาะ deck ในวันนี้นะครับที่เราเจอจะเป็นตัวของโอ้เป็นตัวควิกเคนนะครับไลเดนไทนาริแล้วก็ตัวของโคเล่วิธีการเล่นน่าจะตรงไปตรงมาก็คือกด ulti ไลเดนแล้วก็สลับไปหาโคเล่แล้วก็ไทนาริเพื่อกด ulti ต่ออะไรเงี้ยนะครับก็น่าจะรับมือได้ง่ายนะครับไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันคือคือ damage มันจะแรงแหละแต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะรับมือไหวอยู่เพราะว่ามันมีฮิวมีอะไรเงี้ยอยู่นะครับเออ อ่ะโอเคเริ่มต้นนะครับเราเริ่มจากตัวของ Nilou ก่อนนะครับเออสิ่งสำคัญสุดคือการใช้การ์ดพรสวรรค์ของ Nilou นะครับเพราะว่าตัวของการ์ดพรสวรรค์ Nilou เนี่ยจะมีการบวก damage ของ Bountiful Call ให้แรงขึ้นอีกหนึ่งหน่วยซึ่งเออหนึ่งหน่วยมันอาจจะไม่เยอะทุกคนแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเอ่อ deck นี้เป็น deck ที่สร้าง Bountiful Call ค่อนข้างเยอะนะครับก็หมายความว่าไอ้หนึ่งหน่วยเนี้ยมันจะ stack ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายมันจะเป็น damage ก้อนใหญ่นั่นเองนะครับ โอเคก็การ์ดพรสวรรค์ Nilou ก็หาไม่ยากเนาะพอดีว่าผมได้การ์ดอันนี้พอดีก็คือตัวของ Storm Teller นะครับมันก็จะจั่วการ์ดพรสวรรค์ขึ้นมาเลยแล้วก็ลด cost ในการกดด้วยนะครับแล้วก็ผมใช้ตัวของการ์ด Sumeru City ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวลูกเต๋าของผมมันน้อยกว่าการ์ดบนมือเนาะตัวของ skill ธาตุของผมเนี่ยก็จะสามารถกดแบบลด cost ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมว่าตัวของ skill ธาตุของ Nilou ของผมเนี่ยเหลือแค่หนึ่งลูกเต๋าเองเนาะเพราะงั้นก็คุ้มมากๆนะครับ โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันละกันว่าเขาจะเล่นยังไงต่อผมก็คิดว่าเขาน่าจะเล่นเหมือนเอ่อ deck ปกติของตัวไรเดนนั่นแหละก็คือกด skill E ไรเดนใช่ไหมครับแล้วก็ตามด้วยเอ่อเก็บพลังงานไรเดนให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยกด ulti ส่งพลังงานให้ตัวของไทนาริแล้วก็โคเล่ได้เล่นต่อใช่ไหมครับมันน่าจะเป็นทรงๆประมาณแถวๆนี้แหละ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับตอนนี้เขากำลังใช้ตัวของการ์ดหนิงกวงจั่วลูกเต๋าเพิ่มอยู่นะครับเพราะว่าคิดว่าลูกเต๋าเขาน่าจะเกลือนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าประมาณไหนนี่นะครับก็ทำการกด
裁きの雷。
skill ธาตุนะครับ อืมจริงๆผม turn นี้ผม set up เสร็จแล้วเนาะไม่ค่อยไม่น่าไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วนะครับ ก็ เออแต่ทีนี้ผมกลัวเขาจะล็อกหลบผมโดยการไปเล่นตัวอื่นก่อนอาจจะไม่ได้จบที่ไรเดนอ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับตัวก่อนละกันนะครับ
診察に出かけるとしましょうか。
เนาะสลับตัวก่อนดูว่าเขาจะเล่นอะไรดูว่าเออเขาจะทำตามที่เราคิดไว้หรือเปล่าเนาะ ถ้าเขาโจมตีปกติหรือว่าใช้อะไรก็ตามในการเติมพลังงานไม้ตายอ่ะเนี่ยนะครับถ้าเขาเขาทำถ้าก็คือเขาน่าจะเล่นตามปกตินั่นแหละก็คือเติมพลังงานไม้ตายของไรเดนให้เรียบร้อยนะครับเพราะงั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวผมอาจจะสลับไปรอที่ตัวของโมนาเลยเนาะเพราะว่าคือผมอยากจบด้วยโมนานะเพราะว่า
これが
เวลาที่เราจบด้วยโมนาเนี่ยเราเลือกต่อได้นะครับว่าเราจะไปยังไงต่อเนาะเพราะว่าโมนามีความสามารถในการสลับตัวไวเนาะผมจะสามารถสลับไปหาเอ่อหมอไปเพื่อกด
運命です。
skill E แล้วก็ทำการเขาเรียกอะไรนะทำการเอ่อสร้างมาเฟืองเลยก็ได้หรือว่าถ้าเขาเลือกที่จะสลับตัวก่อนเขาไม่ค้างไว้ที่ไรเดนอะไรเงี้ยผมก็สามารถที่จะ กด skill E โมนาต่อเลยก็ได้อะไรเงี้ยเพื่อทำการแปะน้ำเพิ่มเติมเนาะ เพราะงั้นผมเลยชอบจบที่โมนานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเอายังไงต่อนะครับถ้าเขาเลือกที่จะสลับตัวเดี๋ยวผมก็อาจจะยืนที่โมนาต่อเลยนะครับแต่ว่าถ้าเขาเลือกที่จะกด ulti ไรเดนเดี๋ยวผมอาจจะรีบสลับตัวไปหาหมอไปเพื่อกด skill E เพื่อทำการสร้างตัวของ Bountiful Call ขึ้นมาเลยนะครับ โอเคโอ้แต่ลูกเต๋าค่อนข้างเกลือ <laughs> เอ๊ะจะจะได้สลับตัวหาหมอไปไหมเนี่ยอืมคือลูกเต๋ามันเกลือมากเนาะโอเคเขากด ulti เลยนะครับ
ここより寂滅の時。
เรียบร้อยแล้วก็ได้พลังงานไปเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเขาคงสลับไปเล่นตัวของโคเล่แล้วก็ไทนารีเนาะ เอ่อเพราะงั้นผมอาจจะตามตามตามแผนก็คือสลับไปหาหมอไปแล้วก็เดี๋ยวคงใช้การ์ดไพมอนแก้เกลือนิดนึงนะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้นหน่อยนะครับ อ่ะนะสลับไปหาหมอไปซึ่ง
傷ならば私が手当てしましょう。
พอเราใช้ตัวของโมนาเนี่ยก็จะไอการสลับตัวครั้งนี้ก็จะเป็นการสลับตัวแบบเออแบบเร็วเนาะแล้วก็ได้กด skill E ของหมอไปเลยก็เป็นการการันตีว่าผมจะได้ตัวของ Bountiful Call แน่ๆนะครับอ่ะกด E ไปนะครับแล้วก็จะได้ heal นิดนึงด้วยเนาะ
薬も毒になり得ます。
อืมนะครับ โอเคเนี่ยจริงๆ deck นี้จบเท่านี้เลยนะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้าง Bountiful Call ได้ก็ก็เหลือแค่ว่ารักษามันไปเรื่อยๆเนาะก็ไม่ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับมันก็จะทำคือ Bountiful Call มันดีตรงที่ว่าเวลามันระเบิดเนี่ยมันแปะไม้ด้วยนะครับก็ทีนี้พอแปะไม้ปุ๊บก็ผมก็แค่สลับไปเล่นตัวละครธาตุน้ำแปะน้ำเพิ่มเติมมันก็จะได้ผล Bountiful Call ใหม่ก็สลับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะมันค่อนข้างง่ายนะครับ โอเคเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวผมคิดว่านะผมคิดว่าผมน่าจะสลับไปหาโมนาแล้วก็กด skill E เอ่อทิ้งไว้นะครับเพื่อทำการ เขาเรียกอะไรนะเพื่อทำการแปะ skill ธาตุของโมนาเพิ่มเติมด้วยผมก็จะได้ผล Bountiful Call มากขึ้น นะครับ น่าจะตามนั้นนะผมน่าจะแต่ทีนี้ต้องดูก่อน ว่าจะยังไงต่อดีอืมคือตอนนั้นผมกำลังคิดว่าผมจะฮิวดีไหมเพราะว่า เพราะว่าก็เริ่ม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 เหลือครึ่งแล้วนะครับ
これが運命です。
อ่ะสลับตัวไปก่อนแล้วกัน เนาะ อีกฝั่งก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะลูกเต๋าเขาเหลือศูนย์แล้วนะครับ อืม โอเค ทีนี้ถึง turn ผมแล้ว เอ่อถ้าผมกด skill ถ้าผมใช้การ์ด heal ผมจะกด skill ไม่ได้ โอ้ยกดได้นี่ใช่มันกดได้ทุกคนเพราะว่าผมมีการ์ด Sumeru City อยู่โหโชคดีเลย
伝言。
<laughs> นะครับอ่ะก็ทีนี้ก็ได้ทั้งคู่เลยทั้งกด skill ธาตุแล้วก็แล้วก็ใช้การ์ด heal เออผมก็ลืมไปว่าผมมีการ์ดซูเมรุซิตี้อยู่มันมันช่วยลดเอ่อค่า cost ในการกด skill ธาตุได้นะครับ โอเคแจ่ม นะครับ โหได้ทำทุกอย่างเลยได้ heal ด้วยได้ได้เอ่อสร้างผลมะเฟืองด้วยคุ้มสุดๆนะครับ เนาะทีนี้ผมคิดว่าจริงๆผมมองว่าโมนาไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะแบบแบบว่าเออเรื่องมันมีแค่เรื่องของการสร้าง Bountiful Core อะไรเงี้ยเฉยๆอะซึ่ง Nilou มันก็ทำได้นะครับเพราะงั้นผมอาจจะยืนแช่ที่โมนาเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาน่าจะสลับไปหาไทนาริแล้วก็กด ulti ใช่ไหม ซึ่งผมก็เอาในเมื่อโมนามันไม่ไม่ได้จำเป็นเบอร์นั้นแล้วอะไรเงี้ยผมก็อาจจะเอาโมนามา tank damage ก้อนนั้นไปเลยนะครับ เพื่อนร่วมทีมผมจะได้ไม่เจ็บเนาะ โอเคเดี๋ยวรอดูกันว่าเขาจะเอายังไงนะครับเขาน่าจะยังไงยังไงเขาก็น่าจะเริ่มจากการกด skill เฮ้ยไม่สิเขาต้องเขาต้องสลับไปหาตัวของไทนาริก่อนแต่เขา เอา เขาเลยก็ขึ้นอยู่กับว่าเขามีตัวของการ์ด Leave It to Me ไหมนะครับถ้าเขามี Leave It to Me ก็ได้รีบสลับตัวไวเลย นะครับ อ่ะไม่มีนะครับเพราะงั้นผมได้เล่นก่อนอ่ะโอเคถ้าเล่นได้เล่นก่อนก็ยิ่งดีไปใหญ่เลยเพราะว่าเดี๋ยวผมอาจจะได้กด skill E ของโมนาทิ้งไว้ก่อนหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าแล้วก็ทีนี้ก็จะโมนาก็จะยิ่งสร้างประโยชน์ให้กับทีมผมยิ่งขึ้นไปอีกเนาะ อ่ะผมใช้โกบ้าเลยนะครับเพราะตอนนี้เป็นเริ่มเริ่มเข้าสู่ turn หลังๆแล้วมันเริ่ม late game แล้วนะครับคือโกบ้าเป็นการที่ยิ่งเราใช้ตอน late game มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ยิ่งเอ่อยิ่งจั่วการ์ดเยอะขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็โชคดีเลยว่าผมจั่วได้ไพมอนด้วยแล้วก็สามารถกด skill ธาตุโมนาต่อได้เลยนะครับ
運命の君。
โอเคอ่ะทีนี้โมนาตายตาหลับได้แล้วนะครับเพราะว่า เพราะว่าครบแล้วจริงๆเนาะคือเอ่อทำสร้างมาเฟืองก่อนหน้านี้เยอะมากแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็สร้าง skill ธาตุทิ้งไว้อีกนะครับทีนี้ก็ตายได้อย่างสมใจนะครับ เออเขาก็น่าจะ ulti เลยนะครับก็น่าจะตรงไปตามแผนเราเลยแน่นอนเนาะอุ้ยเขามีกัมเบอร์ด้วยทุกคน ก็อาจจะดูแย่ๆนิดนึงเพราะว่าเขาเขาจะได้ลูกเต๋าเพิ่มให้เขาได้ทำ damage เพิ่มเติมนะครับ
運命を見るのも超えてしまい。
อืม ทีนี้เดี๋ยวผม เอ่ออ่ะผมเอาหมอไปรับต่อนะครับ
診察に出かけるとしましょうか。
เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ออร่าบนหัวไทนารีมันเป็นธาตุน้ำใช่ไหมเดี๋ยวผมอาจจะได้กด skill E หมอไปต่ออีกรอบหนึ่งเพื่อสร้างผล Bountiful Core เพิ่ม นะครับเห็นไหมเวลาเวลาเล่น deck นี้มันจะเป็นทรงๆประมาณนี้นะครับก็คือก็คือเอ่อเราพยายามใช้เขาเรียกอะไรเราพยายามดูออร่าบนหัวของศัตรูเนาะว่าว่าเป็นออร่ายังไงนะครับแล้วผมก็แล้วเราก็ทำการเอ่อเล่นเล่นไปตามนั้นนะเล่นไปตามให้ให้เราสามารถสร้างผลมาเฟืองให้ได้เยอะที่สุดนะครับ
良薬を口に見ます。
โอเค ผมยังเหลือลูกเต๋าเพิ่มเนาะเมื่อกี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะใช้การ์ดฮูเต๋าดีไหมเพราะว่า เพราะว่า damage นอกสนามตอนนี้ของอีกฝั่งหนึ่งมันค่อนข้างหนักนะครับมี skill ธาตุไรเดนมี skill ultimate ของคอลเล่ด้วยอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะรับไม่ไหวเนาะ อืมน่าจะรับไม่ไหวผมอาจจะต้องใช้เอ่อการ์ดฮูเต๋าช่วยนิดนึงนะครับ อืม ทีนี้ผมจะเลือกอะไรดีระหว่าง skill ธาตุไรเดนกับ ulti โคเล่ อืม คือถ้าเราใช้เป็นถ้าเราเลือก skill ธาตุไรเดนเนี่ยก็ก็เขาจะต่อสถานะ Quicken ไม่ได้เนาะ อืม เอาไงดี อ่ะผมเลือกเป็น skill ultimate ของโคเล่ละกันเพราะว่าเพราะว่า damage มันหนักนะครับ damage มันค่อนข้างหนักจริงก็ต่อให้ก็ให้ให้ skill ธาตุไรเดนได้ต่อระยะเวลา Quicken ของเขาไปก็ได้หรือไม่งั้นก็เออจริงๆผมสลับตัวได้นี่หว่าใช่ไหมเออผมสลับตัวหลบก็ได้
何か
ใช่นะครับดีเลยเพราะว่าผมได้ทำลาย
私にできることはない？
skill ที่มี damage หนักๆด้วยแล้วก็ผมสลับหลบทำให้เขาทำ Quicken ไม่ได้ด้วยนะครับ เออ โอเคเนี่ยเห็นไหมผมสลับตัวหลบปุ๊บเขาก็ต่อระยะเวลา Quicken ไม่ได้เขาต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ เอออ่ะแล้วก็ตามนี้นะครับโมนาทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือแปะน้ำสร้างผลมะเฟืองเรียบร้อยนะครับที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแหละ
まだ研究が残ってるのに。
อ่ะเขาเลือกต่อที่ไรเดนนะครับเพราะว่าถ้าเขาต่อไปที่ตัวโคเล่ก็น่าจะแหกเลย <laughs> นะครับ เออ แต่จริงๆผมอาจจะรับไปที่โคเล่ก่อนนะเป็นผมผมอาจจะเริ่มที่โคเล่เพราะว่าโคเล่มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรแล้วอะก็หลักๆก็คือแค่เอามา tank damage เพิ่มเติมเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาเล่นไรเดนเต็มตัวอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับเขาเรื่องของเขาเองนะฮะ <laughs> โอเค เอ่อ อ่ะ turn นี้ผมน่าจะ ผมน่าจะเล่น Nilou ต่อเพราะว่าอุ้ยเขามีการ์ดโกบ้านะครับ เขาก็ได้จั่วการ์ดเพิ่มเติมอ่ะผมน่าจะเล่น Nilou ต่อนะครับก็คือเพราะว่าตอนนี้ออร่าบนหัวไรเดนเขาเป็นธาตุไม้ใช่ไหมถ้าผมได้กด skill E ของ Nilou ก็จะได้สร้างผลมาเฟืองเพิ่มเติมด้วยนะครับ
見切りました。
โอเคอู้แล้วเขาคือคือเมื่อกี้เขาโชคดีเนาะเขาได้การ์ดโกบ้ามาแล้วก็ได้จั่วการ์ดเพิ่มเติมเยอะใช่ไหมครับเพราะเขาใช้ช่วงเขาใช้ในช่วง late game เพราะงั้นเขาจะได้ปาดก่อนรอบหนึ่งแต่ผมไม่น่าตายนะเพราะว่าคือตอนนี้เลือดผมเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวผมใช้นี้ด้วยก็คือตัวของ Lucky Dog นะครับพอผมกด skill ธาตุปุ๊บผมได้ heal เพิ่มเติมด้วยเพราะงั้นไรเดนผมไม่น่าจะไม่น่าจะโดนไม่ใช่สิต้องบอกว่า Nilou ผมจะไม่โดนทีเดียวปาดทีเดียวตายแน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมผมต้องจูนเพิ่มอันหนึ่งอันเนาะเพราะว่าจะกด skill ธาตุตัวของ Nilou นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ โอเคได้ผลได้ผล Bountiful พอเพิ่มเติมด้วยเนาะน่าจะชนะแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจบถ้าสมมติผมรับ damage ของไรเดนได้ปุ๊บใช่ไหมแล้วผมประกาศจบ turn ก็ตัวของผลมะเฟืองมันก็จะระเบิดเลยไรเดนก็จะตายทันทีใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวพออีกฝั่งก็ไม่น่าทำอะไรได้แล้วแหละเพราะว่าเขาเหลือลูกเต๋าแค่แค่หนึ่ง
ここより
นะครับเพราะเพราะปาดไรเดนมันใช้สี่ลูกเต๋าใช่ไหมก็เหลืออยู่แค่หนึ่งลูกเต๋าเขาไม่น่าทำอะไรได้แหละนะครับเขาก็ต้องประกาศจบ
寂滅の時。
turn แล้วก็ผลมะเฟืองก็จะระเบิดอีกรอบหนึ่ง ก็น่าจะชนะเลยนะครับ แต่ทีนี้ว่า อืมกันเหนียวไหมทุกคน <laughs> เราฮิวกันเหนียวไว้นิดนึงไหม อืม หรือว่าเราใส่ใช้เพมอนกันเหนียวไว้เอาให้ turn หน้าเรามีอะไรเล่นเพิ่มเติม ไม่จริงๆก็ไม่ต้องกันอะผมเอาผมน่าจะ อ่ะผมใช้การ์ดฮิวแล้วกันทุกคนก็เผื่อๆไว้นะครับเผื่อเขามีลูกเล่นเพราะว่าการ์ดบนมือเขาเยอะเนาะเผื่อเขาจะมีแบบลูกเต๋าเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ปิด ทำทำผมแย่ได้เออนะครับ
無臭。
แต่ไม่น่าจะมีแล้วนะเขาน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ คือเขาเหลือสองคือเขาเหลือตัวเดียวอะแล้วก็ผมเหลือสองตัวแต่ว่าแต่ว่าคือยังไงซะมันน่าจะ damage โคเล่ไม่น่าจะเยอะพออยู่แล้วนะครับ อ่ะรอลุ้นกันทุกคนอ่ะจบ turn นะครับผมชนะแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผลมะเฟืองก็จะระเบิดแล้วก็ชนะเลยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีเล่นของ
こんな風に
deck นี้นะครับ
倒れるなんて。
อ่ะและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับก็ถือว่าเป็น deck หนึ่งที่ค่อนข้างเก่งในระดับหนึ่งนะครับความยากของ deck นี้จะไปอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถสร้างผลมะเฟืองให้ได้ไวที่สุดเพราะบอกเลยว่าถ้าเราไปเจอกับผู้เล่นที่เก่งจริงๆเนี่ยเขาจะรู้ครับว่า deck นี้เป็น deck ที่เอ่อหลักๆแล้ว damage มันอยู่ที่ผลมะเฟืองใช่ไหมเขาก็จะมีเทคนิคในการสลับตัวไปมาทำให้เราสามารถสร้างมะเฟืองได้ยากอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราทำมะเฟืองขึ้นมาได้ช้าเราเนี่ยจะค่อนข้างเสียเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆฝึกเล่นไปละกันก็ถือว่าเป็น deck หนึ่งนะที่ฝั่งต่างประเทศเนี่ยใช้งานค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็เราเจอบ่อยมากๆเลยแหละก็เป็นว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบ deck นี้ก็เอาเป็นว่ารู้ไว้ละกันว่ามันมี deck นี้อยู่ในโลกใบนี้เราจะได้สามารถรับมือได้ถูกเนาะส่วนใครที่ชอบก็ไปลองฝึกเล่นดูนะครับแล้วก็ผลเป็นยังไงนะครับก็สามารถเอามาบอกกันใต้คลิปได้นะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมเนาะว่าถ้าสำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดกดแชร์คลิปนี้ไปด้วยละกันเนาะเพราะว่าจำนวนยอดไลค์แล้วก็ยอดวิวเนี่ยส่งผลต่อการทำคอนเทนต์ของผมเนาะคอนเทนต์ไหนที่ยอดวิวน้อยก็หมายความว่า community สนใจคอนเอ่อคอนเทนต์เหล่านี้น้อยใช่ไหมครับผมก็จะค่อนข้างแนวโน้มในการทำคลิปเหล่านี้ออกมามันก็จะน้อยตามไปเพราะเอาเวลาไปทำคอนเทนต์อื่นที่มีประโยชน์มากกว่านี้มันจะดีกว่าจริงไหมครับเพราะงั้นก็สำหรับใครก็ตามที่อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกเนี่ยฝากด้วยละกันกดไลค์แล้วก็กดกดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆนะครับส่วนว่าคลิปหน้าพอจอจะคอนเทนต์อะไรมาฝากทุกคนอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันละกันนะครับส่วนคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยละกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนละกันครับ